สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวๆนะคะ อยู่ในห้องวันนี้ฝนตกเบิดวันเลย สาวลี่กับสาวเดียอยู่ไหนคะ ไหน สวัสดีก่อนลิลลี่มาสวัสดีเดซี่สวัสดียังทุจ้าก่อน ทุจ้าเร็วทุจ้ายังไงทุจ้า ทุจ้า ไหนคนสวยแบบไหน ไหนคนสวยอยู่ไหน วันนี้นะคะ ฝนตกมีพายุเนาะอยู่บ้านไม่ได้ขายของเนาะถ้าขายไปเราตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวไปอย่างเงี้ยก็บ่มีลูกค้าคือเก่า เพราะว่าแถวบ้านก็แบบในหมู่บ้าน เดี๋ยวดมยาดมก่อน ดมไม่ได้โอเค อันนี้อันนี้ตรวจแล้วนะคะ พี่พี่จ๋าบ่มีสาร <laughs> ใช่ไหม อันนี้นานแล้วเนาะที่ซื้อเอาไว้ โอ้ร้องเพลงโอ้ยร้องเพลง คุณพ่อเอามาส่งมาเช้านะคะ เป็นบอลลิลี่กับเดซี่คุณพ่อมาส่งมาเช้า ไหนคนไหนชอบสวยๆ คนไหนชอบสวยๆวะ ไหนไหนไหน พี่ๆนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะครีมสลายฝ้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ นี่นะคะ เซตนี้จะอยู่สามร้อยนะคะ โอนสามสิบห้าบาทไปทางนะคะห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเซต เซรั่มขมิ้นแตงกวานะคะสามตัวนี้จะอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอนส่งฟรีไปทางมีบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ หรือว่าสนใจแบบเซตจัมโบ้เลยจะมีเซรั่มหนึ่งขมิ้นหนึ่งแตงกวาหนึ่งกันแดดหนึ่งสบู่หนึ่งก้อนนะคะ คือจะเป็นเซตใหญ่นะคะอันนี้จะอยู่หกร้อยห้าสิบถ้าโอนก็ส่งฟรีนะคะ ปลายทางก็บวกเพิ่มนะคะห้าสิบบาทเนาะพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อันนี้ก็จะมีทั้งในต่อๆนะที่ฝนปักตะกร้าไว้พี่ๆท่านไหนที่แบบว่าอยากจะแบบ ลองสั่งก็ได้เนาะ ได้ยินเสียงน้องลิลลี่ร้องเพลงไหมคะนั่นน่ะ แม่แม่จ๋าฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ ใช่ไหมฝากอุดหนุนใช่ไหมคนสวย ไม่ป้าฝนบอกว่าเล่นไม่ได้ อันนี้เล่นไม่ได้โนอันนี้เล่นไม่ได้เอาเอาไว้เข้าใจไหมคะ โอเค ลูก้าอยู่ไหน ลูก้าอยู่ไหนคะ อุตังอุตังห้าบาทอุตังห้าบาทอุ้ยรูตังหอมแต่โอเคขอบคุณมากค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะว่าว่าสวัสดีก่อนเร็วๆเดี๋ยวนี้น้องลิลลี่เก่งเก่งพูดชัดชัด ต้องพูดยังไงพูดใหม่เร็วมานี่มานี่แม่ฝนจะบอกอะไร มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานั่งนี่ก่อนเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมโอเค
โอเค
มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่เร็ว มานั่งนี่ก่อนอุ้ยกลัวกลัว มานั่งนี่ก่อน สวัสดีค่ะก่อน
เอาไว้
ใน no no สวัสดีค่ะก่อน
ดี ดี
สวัสดีคะเออบอกว่าเมงลาบาชี
เอ่จ้า ที
เมงลาบาชี ลองบอกหน่อยเมงลาบาชี เร็ว เร็วน้องลิลลี่เหรอเดซี่ลองพูดดูว่าเมงลาบาชีเร็วเร็ว เร็ว เมื่อเช้าฝนสอนให้พูดนะพูดเป็นนะชี้ เมงลาบา
บาบา
บาบา เมงลาบา โอเคอันนี้เล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้แล้วเนาะ ใช่ไหม เล่นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคห้ามเล่น เล่นไม่ได้ เออใช่เล่นไม่ได้ เออไม่มีแล้วเหรออันนี้ไม่มีอันนี้คืออะไรยกขายหน่อยค่ะขายของหน่อยค่ะ อันนี้อันนี้ทาทาทาหน้าใช่ไหมคะ อาทาหน้า อันนี้อันนี้น้องลิลลี่จับน้องลิลลี่จับอ่ะน้องลิลลี่จับขึ้นแบบนี้ ทำแบบนี้เออฝากอุดหนุนครีมหน่อยนะคะอ้าวใช่ค่ะจับแบบนี้เก่งมากอ่ะฝาก โอ้จะพูดอะไร พูดอะไรเนาะใครคนสวยยกมือขึ้น เร็ว คนไหนสวยยกมือขึ้น อ๋อไม่มีไม่มีใช่ไหมป้าฝนเอาออกไว้มันจะแตก
เอาจิ้มไหม
ฮะ
จิ้ม
ไหนไหน
ครับ
อันนี้ต้องทาตรงไหนนี่ต้องทาอะไรนี่
ค่ะ
ทาไหนทาหน้า
ไปถูไปเดไป
เออทาหน้า เออเอามาเอามาไหนขายหน่อยยกมือขายหน่อยจับแบบนี้จับแบบนี้ จับแบบนี้ จับ เอามาอีกข้างหนึ่งจับ
โอ้ย
เจ้ พี่พี่จ๋าฝากอุดหนุนหน่อยนะคะฝากอุดหนุนครีมสลายฝ้านะคะอีกประมาณเดือนกว่า